ตาตกอย่าเพิ่งรีบไปผ่าตัด ถ้ายังไม่ได้อัปเดตความรู้ล่าสุดจากงานประชุม IMCAS ที่ Paris นะครับ หมอซีนะครับ ได้เป็นตัวแทนของคุณหมอประเทศไทย รับรางวัลชนะเลิศเอเชียแปซิฟิก และทางบริษัทเมิร์ดก็ได้เชิญหมอร่วมเดินทาง เป็นตัวแทนของคุณหมอไทย ไปร่วมประชุมงานประชุม IMCAS ที่ Paris กับคุณหมอนานาชาติ มีโอกาสได้ไปอัปเดตความรู้ discuss กันกับคุณหมอที่มาจากหลากหลายประเทศทั่วโลก หลายคนที่ไปดูโฆษณา แล้วคิดว่าถ้าเราต้องมานั่งซ่อมผิวทุกปี ถ้าเราต้องมาฉีดเสริมกระดูกนะเสียเวลาสู้เราไปผ่าตัดทีเดียวจบนะเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อดีของการผ่าตัดคือมันรวดเร็วครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้เราผ่าตัดไปแล้ว ถึงแม้ว่าเราเย็บไปแล้ว แต่ผิวของเรายังเป็นผิวของคนอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เหมือนเดิม กระดูกบริเวณขมับของเรายังสึกเหมือนเดิม เราก็ควรที่จะต้องซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น แล้วก็ควรที่จะต้องฉีดเสริมกระดูก เพื่อช่วยยกกระดูกบริเวณขมับทำให้ตาของเราไม่โดนถล่มไม่โดนกดลงมา มีไหมครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องของตาตก แล้วไม่กล้าไปผ่าตัด หรือใครไปผ่าเปลือกตามาแล้ว แล้วเกิดปัญหา คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใน TikTok หมอซีกันด้วยนะ ในงานประชุมที่ MCAS นะครับ ดรทัชนาเป็นคุณหมอที่เป็น speaker ระดับนานาชาติให้กับบริษัทเมอร์ส ดรทัชนา discuss กับหมอในงานประชุม IMCAS ที่ Paris นะครับ บอกว่า
So if you do the blepharoplasty in these patients, they just have these drooped and deep set eyes and they look always tired.
ในบางเคสนะครับที่หนังตาไม่ได้ยืดออกมามาก แล้วมีปัญหาเรื่องตาตก ถ้าเราไปผ่าตัด บางทีอาจจะทำให้หนังตามันดูลึกขึ้นกว่าเดิม อาจจะไม่สวยอย่างที่คิดนะครับ เราควรที่จะต้องให้คุณหมอตรวจให้ละเอียดว่าปัญหาที่ตาตก มันเกิดจากหนังที่เปลือกตาบนมันยืดออกมามากเกินไป หรือเกิดจากความไม่กระชับของผิวที่มันหย่อนลงมา ผิวบริเวณหนังตา ผิวบริเวณด้านเหนือคิ้ว กล้ามเนื้อที่มันหย่อนลงมารวมถึงกระดูกโดยเฉพาะบริเวณเหลี่ยมขมับที่สึกครับ นี่คือรูปของคนไข้จริงของหมอที่อนุญาตนะคนไข้ของหมอไม่กล้าไปผ่าตัดกลัวแผลเป็นกลัวคีรอยด์พออายุมากขึ้นครับ หนังตามันเริ่มตกลงมา ตาจะดูเหมือนคนง่วง ไม่สดใส ทีมแพทย์หมอซีแก้ที่ต้นเหตุ คุณหมอในทีมหมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงครับ เวลาผิวชั้นบนเด้งขึ้นใต้ตาจะเรียบเนียนขึ้น ตาจะดูยกสวยขึ้น ร่องแก้มจะเรียบเนียนขึ้น ผิวเด้งมาก แล้วเคสนี้หมอซีฉีด Filler เสริมกระดูกบริเวณขมับ ศูนย์จุดห้า ซีซี ครับ ตาคนไข้หมอยกสวยขึ้นสดใสขึ้นครับ เสริมกระดูกบริเวณกลางแก้มใช้ ศูนย์จุดห้า ซีซี และบริเวณร่องฟันเคี้ยวใช้ ศูนย์จุดห้า ซีซี ใต้ตาคนไข้หมอเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มคนไข้หมอเรียบเนียน แล้วก็ปีกจมูกคนไข้หมอองศาจะสวยขึ้น ผิวเด้งมาก ถ้าอยากร้อยไหมนะครับ หมอซีร้อยไหมเทคนิคไหมอิตาลีครับ ร้อยแค่ข้างละหนึ่งเส้น เป็นวัสดุเกรดพิเศษ พี แอล เอ ซี แอล อยู่ได้หนึ่งปีครึ่ง ตอนร้อยก็จะไม่เจ็บไม่บวมมาก ร้อยยกตา ร้อยเป็นรูปตัว V กับหัวดึงขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ตาดูสดใสขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัด หมอได้รับเชิญนะครับ ให้ไปร่วมสอนเทคนิคการร้อยไหมอิตาลี ก็มีคุณหมอ นะครับที่เก่งมาก ๆ เลยนะครับ มาร่วมกันเรียนรู้เทคนิคในการร้อยไหมอิตาลีนะครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอทุกคนที่มาอัปเดตความรู้เพื่อจะเอาไปใช้ในการร้อยไหมอิตาลีให้กับคนไข้ นี่คือรูปของคนไข้อีกเคสหนึ่งที่อนุญาตนะครับ คนไข้เคยมีตาสองชั้น แต่หนังตามันตกลงมาจนมองไม่เห็นตาสองชั้น ตาดูไม่สดใส หน้าดูเศร้านะคนไข้มา follow หลังจากร้อยไหมยกตา หลังจากร้อยไหมยกกระเปาะแก้มนะแต่ว่าซ่อมผิวชั้นบนก่อนนะ เสริมกระดูกก่อนนะ ผ่านไป หนึ่ง ปีครับ ไอ้กระเปาะที่มันร่วงมันยังไม่ร่วงเลย มันยังยกสวยอยู่เลยนะครับ หมอซีไม่เอาเงินไปโฆษณาไม่เอาเงินไปจ้างดารานะครับ อยากเอางบที่ต้องจ่ายค่าตัวดาราค่าโฆษณามาเพิ่มวงเงิน Exclusive ให้คนไข้หมอได้ประหยัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกการรักษาไม่ว่าจะเป็นการซ่อมผิวชั้นบน การฉีดเสริมกระดูกหรือการร้อยไหมอิตาลี ใครมีคำถามที่อยากจะถามหมอซีเพิ่มเติมสามารถไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok และฝากคำถามที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอซีได้เลยนะ ใครมีเพื่อนๆในกลุ่ม ไลน์ ใครมีเพื่อนๆในกลุ่มเฟซใครมีคนรอบตัวที่บ้านที่มีปัญหาเรื่องตาตก ถ้าคิดว่าวิดีโอของหมอมีประโยชน์ฝากกดแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ